ฮัลโหลสวัสดีครับ เมื่อกี้ต่อจาก
เทค
เทปที่แล้วนะฮะ เรามาดูกันต่อไอ้ฝ่า
นักบาส
นักบาสที่เรารอกันคอยมานาน ไม่ได้รอคอยนักบาสนะฮะ รอคอยชุดฮะตามมาดูกัน
ดูซิว่าจะได้ชุดหรือเปล่า
มืดครับมืดทางนี้มองไม่เห็นนะมืด
ไป
ใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับนี่
พี่ตูนสวัสดีครับ
อันนี้เรากำลังสัมภาษณ์ออกรายการอะไรนะ ผมจำไม่ได้ครับ รายการนี้ดูเฉพาะคนหล่อครับแนะเอ้ยย้ำนะครับ ต้องดูเฉพาะคนหล่อ ไม่หล่อเราไม่ให้ดูนะฮะ
จริงๆครับ อย่าแก้เขินครับไม่เป็นไรครับ คือคลิปนี้เห็นกันทั่วโลกครับ
เราลงอะไรมานะ MSS
เคเบิลทีวี
เคเบิลทีวีครับ หอยม่วงครับ ข้างหลังข้างหลังครับข้างหลังไอ้สัตว์ยืนแพร่มเฮียอะไรนักหนาครับ ผมก็ไม่อยากจะพาดพิงถึงเขานะครับ เราไปกันเถอะครับ
ไปกันดีกว่าครับ
จะได้ยิน
เดี๋ยวเราได้ชุดแล้วเราเจอกัน เรามาสัมภาษณ์นักบาสกันดีกว่านะครับเอาพิธีกรนำไปเลยครับ
ตามมาเลย
นักบาสคนแรกนี่คนนี้นะครับ ผู้ที่ทำ30 แต้มให้กับเกมแรกของเราสิริพล
ที่นี่ใช่ไหมนี่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
หัวหน้าทีม
นี่แหละ
หัวหน้าทีมอะไรนะครับชื่อทีมนะมาสเตอร์คูนะฮะ
หรือนามแฝง
ไม่รู้ชื่ออะไรอะมาสเตอร์คู แนะนำตัวหน่อยครับ
ไม่ใช่มาสเตอร์ครูไม่มีบางค้า
บางค้าวิทยาคมครับ
อ้าวแล้วที่พูดเทคเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้ผิดพลาดไปว่าไม่ได้ on air นะครับเทปที่แล้วไม่ได้ on air ถ้าใครได้ดูกันไปแล้วนี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ
ไว้ใครไปดู
ครับ
ห้องน้ำนี่หา
แนะนำตัว
ทักทายทางบ้านหน่อยทักทายทางบ้านหน่อย
สัมภาษณ์หน่อย เรียงตามลำดับ
ทักทายทางบ้านหน่อยสิมองกล้องครับมองกล้อง ทางบ้านมองอยู่นะฮะ
ครับ
เกือบสุดแล้วเลี้ยวขวา
คือ
หน่อย
ผมมืดแมวพี่
ไม่มืดมีไฟ
ไปกู
ไม่ไฟถ่ายนนท์นี่ถ่ายนนท์นี่3 แต้ม
อันนี้
นี่นนท์นี่นนท์
เฮ้ยนี่กู MC อยู่นี่ MC อยู่นี่ฮะเรามาสัมภาษณ์อะไรนะ shooting guard ใช่ไหมครับ
shooting guard ที่
ชื่ออะไรครับ
นี่
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวุฒิชัยครับ
วุฒิชัยนะ
วุฒิชัยครับเบอร์อะไรครับ
12ครับ
เบอร์12
ในการแข่งเอาและนี่ครับนี่เป็นเราเล่นในนามบางค้านี่เราแบ่งเป็น2ทีมครับ เอาครับได้เวลา
ชุดกันดีกว่า
เปิดตัวชุดกันดีกว่าครับ
เรารอมันนานมาก
อะไรนะครับอะไรนะครับ สีอะไรนะครับ หัวหน้าทีม
สีแดงครับสีแดง
ใครเลือกครับ
ปัดกับนี่ครับ
จบงานเรียกผมเรียกหน่อยนะครับ
อย่าลืมนะครับ รายการนี้ท่านไม่หน้าตาดีเราไม่ให้ดูฮะเรามา
มีใครใส่
ไม่รู้ใส่เบอร์9
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่ตั้มพี่ตั้ม
เห็นเสื้อชมพูไหมครับข้างหลังเราน่ารักมากครับน่ารักมากหมายปองอยู่เหมือนกัน
สุดยอดมากเลยครับ
เป็นแฟนคนที่เรารอคอยมานาน
แล้วเสื้อชมพูผู้ชายนี่คืออะไรครับ
เราคุยมาถ่ายกันดีฟ้านะฮะ คือ เสื้อชมพูผู้ชายครับคือ พ่อมันเป็นเจ้าของสนามบาสครับมันบอกว่าตรงนั้นที่ของมันมันต้องชูตฮะแม่งไม่ให้คนอื่นเล่นเลยนะครับ
พ่อมัน
ไม่เล่นก็ได้ครับไม่เล่น
เอาไม่เป็นไรผมไม่ง้อ
ไม่เป็นไรไม่ง้อนะ
ได้ครับเจอกัน
ก็แล้วกันครับ
ขอดูเบอร์12หน่อยครับ
เบอร์12ครับ
ใครได้เสื้อแล้วมาทางนี้ครับ
ทางนี้ครับเบอร์ 12เบอร์ 12นะครับเบอร์12ครับ
แล้วขอสัมภาษณ์สด ขอดูข้างหน้าหนะครับ
12 นะเห็นไหมฮะเฮ้ยหน้าตา พ่อ โอ้โหแม่งหยิ่งกันมากครับไม่รู้ว่าพ่อมันเป็นดารากันหรือยังไง
ค่าตัวแม่งเท่าไหร่ไม่รู้นี่ครับคนนี้ก่อนเลยครับ
คนนี้ครับ
เบอร์ 11
สัมภาษณ์เบอร์11นะครับ คุณคิดว่า แมตช์นี้คุณจะเล่นเป็นอะไร
ไม่รู้ครับ
ขอเอาเสื้อแทบคอหน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับสรุปว่ากูสัมภาษณ์มึงมีประโยชน์มาก
ขอบคุณครับ
ไป
ติ้งกาดครับ
ครับขอบคุณมากครับ
shooting กากนะฮะย้ำ shooting กาก
มาแล้วครับหัวหน้าทีมของเราขอดูหน้าชัดๆหน่อยนะครับ
ดูหน้าชัดๆนะครับ
กางเสื้อด้วยครับ
เอาหาไฟหน่อยเฮ้ยมึง เคลียร์ไปหน่อยเคลียร์ไปหน่อยเว้ยฮัลโหลครับ
โอม ยาวอะไรเนี่ย
ไหนเราแนะนำหน่อยครับ
เล่น
คิดว่าทีมเรา
หน้าที่อะไรครับ
มองกล้องครับมองทางบ้านครับมองทางบ้านเละครับเละครับ
ขอดูสิริพลใส่เสื้อหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมอะครับไม่เละ เบอร์อะไรครับ
โชว์เฉยๆก็ได้ครับ
เบอร์อะไรครับ3ครับ
จำไว้นะครับ
lucky number นะฮะ เดี๋ยวเบอร์6กลับไปเอาเสื้อกันเลย
อ่ะฝาก
ของผมนานมากครับเมื่อไหร่จะได้
ตากล้องฝากนะครับเอ้ยเดี๋ยวตากล้องมาครับ
ทำไมมันใหญ่วะ ใส่พ่อวะเนี่ย
โอ้ยใหญ่อะ
ไม่ถูกใจก็ต้องใส่แล้วแหละ
สุดยอดฮะมานะฮะตามมา ขอไฟนะรองหัวหน้าทีมนะครับเบอร์อะไรครับเบอร์14นะครับโอ้โหรูปหล่อมากคนนี้ไม่ได้โชว์ที่ฝีมือนะครับโชว์ที่หน้าตาอย่างเดียวครับไป
เบอร์6เบอร์หนี
และแล้ว14ผมก็ยังไม่ได้นะครับ
นี่ครับ
เบอร์6ครับหน้าตาอีกแล้วครับไม่มี
อย่ายังครับ
ไอเฮียปัดมึงอะ
ฝีมือมีหน้าตาครับผม
มานี่
เบอร์7ครับเบอร์
เจ็ดยับ
ได้แล้วนะครับตากล้องกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมแล้วนะครับนี่คือพิธีกรของเราเบอร์อะไรครับ
พิธีกรเราเห่อเสื้อมากครับเบอร์7ครับ
นี่ครับ
หายคู่เบอร์สี่
คนนี่ครับ7 7 7เรามาท่องสึกคูณกันดีกว่า 7 1 7 1 7
717
7 2 14ครับ
2ดีมากครับ
อุยสวรรค์ชั้น 7เซ่
ขอ นี่ครับนี่เล่นปีกคู่กับเรา
ไปเข้า
วันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรขอชื่อจริงนะครับ
ธนากร
ธนากรนะครับขอเชิญตรงลานนะครับมองไม่เห็นครับ
เบอร์อะไรฮะ
ธนากรนะครับธนากรเล่นตำแหน่งปีกเบอร์5ครับ โอเคครับ ขอยืมตัว ขอยืมตัวหน่อย ก้าม
มาเอาล่างเลยด้วย
ไอ้ก้ามยืมตัวหน่อย ถ่ายเลี้ยงนี่ยืมตัวหน่อย
ถ้าใหญ่ใหญ่ก็
สวัสดีครับมาแล้วครับหนึ่งน้ำนะ โอ้นั่นมา มึงจะถ่ายยังไอ้สัตว์
5 6 7เลี้ยงนี่5 6 7
กระดอยเนี่ย ใบหวยเหรอ ครับผม จำหนับเลยพี่ทั้งเสื้อเลย อะไรครับ
เบอร์6ครับ
ไว้ไม่มีแฟดไม่ชัดเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ครับผม แค่ยัง
ครับเบอร์6นะครับ
เบอร์5อยู่ไหนครับเบอร์ 5
เว้ย